ผลผลิตก็สิได้ขายตั้งแต่ขน เนื้อ หนัง ไข่ เปลือกไข่ พวกขนก็เหมาะสำหรับที่เขาไปเฮ็ดพวกคาบาเร่ต์ พวกหมอลำ แดนเซอร์ ก็สิได้ขายพวกนี้นะคะ แล้วพวกกระดูกก็ไปเป็นพวกลูกประคำ ไปเฮ็ดเป็นพวกไม้ขัดเท้าจั่งซี้แหมค่ะ แล้วก็หนังเฮ็ดเป็นพวกกระเป๋า ส่วนไข่ ไข่ก็สิมีไข่เชื้อกับไข่บ่เชื้อ ไข่สำหรับกินก็มี หรือบางเทื่อเนี่ย เฮากินไข่เสร็จแล้วเนี่ย เฮาแค่เจาะเปลือกเป็นรูเล็กๆ ก็สามารถเอาไปขายต่อได้อีก เป็นงานโมบาย เขาเอาไปเฮ็ดเป็นพวกโมเดล โคมไฟ งานแกะสลักจั่งซี้แหมค่ะ เนื้อก็ตอนนี้ก็สิมีขายอยู่ในติ๊กต็อกก็มี หรือว่าถ้าลูกค้าอยู่ใกล้แมคโครก็หาซื้อได้แมคโคร หรือติดต่อมาทางฟาร์มก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องโบวี ฟาร์มนกกระจอกเทศค่ะ อยู่ที่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นเฮาค่ะ จริงๆ ก็เริ่มจากการเลี้ยงนกกระจอกเทศเนี่ย เริ่มมาก่อน เริ่มจากเรียนจบมาแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพฯ อยู่แล้ว พอดีพ่อเมินล้ม ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน ก็บ่ได้คิดหยังหลาย อ้ายเขาแนะนำว่าลองเลี้ยงนกกระจอกเทศเบิ่งบ่ ก็เลยเริ่มต้นสามโต สามตัวน้อยๆ ก็เริ่มจากสามตัวน้อยๆ มาหัดเลี้ยง พอเริ่มเลี้ยงใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยก็ขายปันออก ปันออกก็ซื้อเข้ามาใหม่ ขายปันออก ซุมื้อนี้มันได้ประมาณ 8 ปีแล้วที่เฮ็ดมานะคะ การพัฒนาเริ่มจากน้อยไปหาหลายนี่ล่ะค่ะ วิธีการดูแลนกกระจอกเทศเนาะค่ะ ลักษณะก็คล้ายๆ กับไก่นี่ล่ะ คันเป็นตัวน้อยนี่ก็สิดูแลจักหน่อยหนึ่ง อาหารก็ตกประมาณมื้อเช้าแก้วกินน้ำต่อโต แลงแก้วกินน้ำ ให้อาหารก็คือสองเวลาเช้าแลง ตัวน้อยก็สิขยับขึ้นมาจาก 1 เดือนนี่เริ่มให้แค่หัวอาหาร ก็เริ่มมาเสริมเป็นพวกผัก พอเริ่มไซส์ขึ้นมาแหน่ก็เริ่มให้ฮำ ให้ข้าวปลายจั่งซี้แหมค่ะ เริ่มให้ผักหลายขึ้นจั่งซี้ค่ะ ส่วนตัวใหญ่จั่งซี้ อย่างที่เฮาเห็นอยู่ข้างหลังนี่ก็เริ่มให้หยวกกล้วยเป็นอาหาร ผักตบ วัชพืชอิหยังก็ได้ ก็คือกินได้เบิดค่ะ บ่ได้เกี่ยวว่าสิบ่มีหญ้าให้ เอาหยังให้กินก็ได้ ว่าแต่ขอเป็นวัชพืช แต่ว่าหลักๆ อยู่ฟาร์มตอนนี้ก็คือใช้ต้นกล้วยหั่นเป็นหลัก ต้นกล้วย ใบกล้วย ผักตบได้ทั้งต้นค่ะ บ่มีปัญหาหยัง พวกนี้ก็สิผสมฮำ ผสมหัวอาหารไก่คือกันให้กิน การดูเพศนกกระจอกเทศก็ต้องปิ้นเบิ่ง ตัวผู้ก็สิมีเดือย ตัวแม่มันจะเป็นติ่ง ง่ายๆ อะค่ะ คือต้องกด จับกด แต่ถ้าตัวใหญ่แบบนี้ต้องสังเกตเอา ไซส์ประมาณ 11 เดือนนี่ต้องสังเกตเอาแล้วว่า มันคือเฮากดบ่ได้ดอก มีวิธีเดียวคือต้องสังเกตเบิ่งเวลามันขี้เท่านั้น มันขี้มันเยี่ยวเท่านั้น มันจะมีเดือยออกมา คันตัวผู้มันก็จะเป็นเดือย เป็นเกลียว คันตัวแม่มันจะเป็นติ่งน้อยๆ ค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่ง บางตัวก็อาจจะขึ้นแหวนให้เฮาเห็น ก็สิเป็นตัวผู้ ตัวผู้นี่มันจะเริ่มแจมเป็นสองสี ตัวแม่นี่มันจะเป็นสีเดียวอยู่ หรือว่าลางคนนี่ก็ให้สังเกตเบิ่งแหวน มันจะมีแหวนอยู่คอขาวๆ ติดอยู่ บางคนก็เบิ่งออก บางคนก็เบิ่งบ่ออก ต้องใช้เทคนิคนิดนึงค่ะ แต่ถ้าแบบเป็นตัวใหญ่เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้ว มันสิแยกสีให้ชัดเจนเลย คือตัวผู้มันจะเป็นสีดำ ตัวแม่มันจะเป็นสีเทา เห็นได้ชัดเลย ตัวผู้กับตัวแม่มันจะแยกได้ชัด คันเป็นไซส์ระหว่างปีเนี่ยให้สังเกตเอาเวลาขี้เท่านั้นค่ะ การดูแล คันเป็นโรคเป็นหวัดหรือเป็นหยังเนี่ย ให้สังเกตอยู่ที่ปลายจมูก หรือว่านกคอเป็นตัวเอส คันเป็นตัวเอสก็คือบ่สบาย แต่ว่าบางคนนี่สงสัยเห็นนกหมุนๆ นึกว่านกเป็นบ้าหมุน บ่แม่นเด้อค่ะ นกอารมณ์ดี ลางเทื่อก็ให้เฮาหัดสังเกตเบิ่งตรงนี้นำ ปัญหาอุปสรรคในการเลี้ยงนกกระจอกเทศ หนึ่งแหละค่ะ สัตว์เลี้ยงก็มักสิแพ้พวกหมาแหน่ โรคภัยแหน่ ก็อาจจะมีแหน่อยู่ค่ะ ให้สังเกต ตัวน้อยก็อาจจะบ่ควรที่จะให้กินหลาย บางคนเห็นนกกิน ให้กินหลายจั่งซี้ มันก็เกิดปัญหาคือท้องมันอืด นกมันย่อยบ่ทัน ก็อาจจะมีแหน่ ก็ต้องใช้ยาระบบทางเดินอาหาร ตัวใหญ่จั่งซี้ก็คันแม่นเจอปัญหาก็สิอาจจะเป็นคอขัดไม้แหน่ หรืออาจจะตีกันตายแหน่ก็มีแหน่ นานๆ เทื่อสิเห็น แต่ส่วนหลายจะเป็นคอขัดไม้ ตีกันตายนี่ก็บ่ปานใด แต่ว่าคันนกจำนวนที่มันอยู่นำกันรวมกันหลายๆ ตัวจั่งซี้ มันจะเกิดปัญหาคือหนึ่ง นกในช่วงที่มันเป็นสาวเป็นบ่าวเป็นสาวนี่มันอาจจะตีกันตายได้ ก็สิประมาณนี้ ส่วนหลายจะบ่ค่อยเจอดอกปัญหาในเรื่องแบบแปลกๆ ส่วนหลายคอขัดไม้กับตีกัน คันจำนวนมันหลาย คอกอะยิ่งกว้างยิ่งดี เพราะว่าหนึ่งมันได้พื้นที่แล่นเล่น นกสมบูรณ์พร้อม ช่องทางการตลาด พวกผลผลิตพวกนี้ก็สิได้ขายตั้งแต่ขน เนื้อ หนัง ไข่ เปลือกไข่ พวกขนก็เหมาะสำหรับที่เขาไปเฮ็ดพวกคาบาเร่ พวกหมอลำ แดนเซอร์ ก็สิได้ขายพวกนี้นะคะ แล้วพวกกระดูกก็ไปเป็นพวกลูกประคำ ไปเฮ็ดเป็นพวกไม้คาเท้าจั่งซี้แหมค่ะ ที่หนูได้ขาย แล้วก็หนังเฮ็ดเป็นพวกกระเป๋า ส่วนไข่ ไข่ก็สิมีไข่เชื้อกับไข่บ่เชื้อ ไข่สำหรับกินเนาะ ที่เฮาเอิ้นกัน ไข่สำหรับกินก็มี หรือบางเทื่อเนี่ยเฮากินไข่กินเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย เฮาแค่เจาะเปลือกเป็นรูเล็กๆ ก็สามารถไปขายต่อได้อีก เป็นงานโมบาย พวกเอาเขาไปเฮ็ดเป็นพวกโมเดล โคมไฟ งานแกะสลักจั่งซี้แหมค่ะ ก็สิมีขาย ตอนนี้อยู่ฟาร์มก็กำลังน่าจะลงตัวได้ก็น่าจะประมาณปีหน้า น่าสิได้เฮ็ดห้องให้ลูกค้าเบิ่ง เนื้อก็ตอนนี้ก็สิมีขายอยู่ในติ๊กต็อกก็มี หรือว่าถ้าลูกค้าอยู่ใกล้แมคโครก็หาซื้อได้แมคโคร หรือถ้านั่นก็ติดต่อมาทางฟาร์มก็ได้ค่ะ จะมีเนื้อขายเป็นยกแพ็ค แพ็คละโลจั่งซี้แหมค่ะ ช่องทางการติดต่อก็คือโบวีฟาร์มนกกระจอกเทศนะคะ เบอร์โทรก็ 0913705400 ค่ะ